ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการเดินทางแห่งจักรวาลค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงนวัตกรรมที่กำลังพลิกโฉมการสำรวจอวกาศและอนาคตของมนุษยชาติกันค่ะ หุ่นยนต์สำรวจอวกาศ เช่น หุ่นยนต์โรเวอร์ที่กำลังสำรวจดาวอังคาร ช่วยให้เราเข้าถึงข้อมูลและภาพถ่ายที่ไม่เคยมีมาก่อน หุ่นยนต์เหล่านี้สามารถสำรวจพื้นที่ที่มนุษย์ไม่สามารถเข้าถึงได้ และช่วยให้เราเข้าใจถึงสภาพแวดล้อมของดาวเคราะห์อื่น ๆ ได้ดีขึ้น หุ่นยนต์โรเวอร์เหล่านี้ติดตั้งเครื่องมือวิทยาศาสตร์ที่หลากหลาย เช่น กล้องถ่ายภาพ เครื่องวัดรังสี และเครื่องตรวจวัดธาตุ ซึ่งช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถศึกษาพื้นผิวและบรรยากาศของดาวอังคารได้อย่างละเอียด ตัวอย่างภารกิจที่ได้ทำไปแล้วได้แก่ภารกิจโรเวอร์ Curiosity ถูกส่งไปสำรวจดาวอังคารในปี 2012 โดยมีเป้าหมายเพื่อศึกษาสภาพแวดล้อมที่เคยมีน้ำ และค้นหาหลักฐานของสิ่งมีชีวิตในอดีต ภารกิจ Perseverance ถูกส่งไปในปี 2020 เพื่อสำรวจพื้นผิวของดาวอังคาร และเก็บตัวอย่างหินและดินเพื่อนำกลับมาวิจัยบนโลก การใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในอวกาศเป็นอีกนวัตกรรมที่สำคัญ แผงโซลาร์เซลล์ที่ติดตั้งบนยานอวกาศช่วยให้เรามีพลังงานที่ยั่งยืนและไม่จำกัดสำหรับการสำรวจระยะยาว ตัวอย่างเช่น ยานสำรวจจูโน่ที่โคจรรอบดาวพฤหัสบดี ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในการทำงาน ทำให้สามารถลดน้ำหนักและค่าใช้จ่ายในการขนส่งเชื้อเพลิงขึ้นไปในอวกาศได้มาก แผงโซลาร์เซลล์ทำงานโดยการเปลี่ยนแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้า ผ่านกระบวนการที่เรียกว่าโฟโตโวลตาอิก เมื่อแสงอาทิตย์ตกกระทบแผงโซลาร์เซลล์ จะทำให้เกิดการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอน และผลิตกระแสไฟฟ้าออกมา ตัวอย่างภารกิจที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ เช่นภารกิจ Rosetta ของ ESA ใช้แผงโซลาร์เซลล์เพื่อสำรวจดาวหาง 67P Churyumov Gerasimenko ในระยะเวลายาวนาน ยานนี้สามารถทำงานได้ตลอดเวลาแม้อยู่ในระยะที่ห่างไกลจากดวงอาทิตย์ การใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในอวกาศช่วยลดการพึ่งพาเชื้อเพลิง และทำให้ยานอวกาศมีน้ำหนักเบาลง รวมถึงช่วยลดค่าใช้จ่ายในการส่งยานขึ้นสู่อวกาศ ทำให้ภารกิจสามารถดำเนินได้นานขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ยานอวกาศใหม่ๆ เช่น ยาน Starship ของ SpaceX และยานโอไรออนของ NASA กำลังเตรียมพร้อมสำหรับการสำรวจอวกาศลึก และการส่งมนุษย์ไปยังดาวอังคาร ยาน Starship ถูกออกแบบมาให้สามารถบรรทุกนักบินอวกาศและสัมภาระจำนวนมากได้ และสามารถลงจอดและกลับขึ้นสู่อวกาศได้หลายครั้ง ซึ่งทำให้การสำรวจอวกาศมีความคุ้มค่ามากขึ้น ยาน Starship ของ SpaceX ถูกออกแบบมาให้เป็นยานอวกาศที่สามารถใช้งานได้หลายครั้ง ซึ่งหมายความว่ามันสามารถลงจอดและกลับขึ้นสู่อวกาศได้หลายครั้ง โดยไม่ต้องมีการสร้างใหม่ ยาน Starship สามารถบรรทุกนักบินอวกาศได้สูงสุดถึง 100 คน และมีความสามารถในการบรรทุกสัมภาระขนาดใหญ่ เช่น อุปกรณ์สำรวจและวัตถุดิบสำหรับการตั้งถิ่นฐานบนดาวเคราะห์อื่นๆ ยานโอไรออนของนาซาถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในการสำรวจดวงจันทร์และดาวอังคาร ยานโอไรออนมีระบบการบินที่ทันสมัยและมีความปลอดภัยสูง ซึ่งทำให้มันเป็นยานอวกาศที่เหมาะสมสำหรับการเดินทางในระยะยาว ยานโอไรออนยังมีระบบการสื่อสารและการควบคุมที่สามารถทำงานได้แม้อยู่ในระยะที่ห่างไกลจากโลก การสำรวจดวงจันทร์ ภารกิจอาร์ทิมิสของนาซามีเป้าหมายในการส่งมนุษย์กลับไปสำรวจดวงจันทร์อีกครั้ง หลังจากภารกิจอพอลโลที่ผ่านมา นาซามีแผนที่จะสร้างฐานถาวรบนดวงจันทร์ เพื่อใช้เป็นจุดเริ่มต้นสำหรับการสำรวจอวกาศลึก การสร้างฐานถาวรบนดวงจันทร์จะช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถศึกษาพื้นผิวและทรัพยากรบนดวงจันทร์ได้มากขึ้น รวมถึงการทดสอบเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่จะใช้ในการสำรวจดาวอังคารและดาวเคราะห์อื่นๆ ภารกิจอาร์ทิมิสมีแผนที่จะส่งมนุษย์กลับไปยังดวงจันทร์ภายในปี 2024 และสร้างฐานถาวรบนดวงจันทร์ในปี 2030 ฐานถาวรนี้จะเป็นสถานที่สำหรับการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ การทดสอบเทคโนโลยีใหม่ๆ และการเตรียมความพร้อมสำหรับการสำรวจดาวเคราะห์อื่นๆ เช่น ดาวอังคาร การสำรวจดวงจันทร์ในอดีต ภารกิจอพอลโลในช่วงปี 1960 และ 1970 เป็นภารกิจที่สำคัญในการสำรวจดวงจันทร์ นักบินอวกาศได้เก็บตัวอย่างหินและดินจากดวงจันทร์ และทำการทดลองทางวิทยาศาสตร์ที่สำคัญ ทำให้นักวิทยาศาสตร์มีข้อมูลที่มีค่าในการศึกษาพื้นผิวและโครงสร้างของดวงจันทร์ การค้นพบล่าสุดในอวกาศช่วยเปิดเผยความลับของจักรวาลที่เราไม่เคยรู้มาก่อน กล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เว็บสามารถถ่ายภาพและศึกษาดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะได้อย่างละเอียด ซึ่งช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถค้นหาดาวเคราะห์ที่มีโอกาสในการดำรงชีวิตได้ การศึกษาดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะยังช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจถึงการเกิดและการวิวัฒนาการของระบบสุริยะของเราได้มากขึ้น กล้องโทรทรรศน์เจมส์เว็บสามารถถ่ายภาพและศึกษาดาวเคราะห์และกาแล็กซีที่อยู่ห่างไกลได้อย่างละเอียด ซึ่งช่วยให้เราเข้าใจถึงการกำเนิดของจักรวาลและการเกิดของดวงดาว ภารกิจ TESS ได้ค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะหลายพันดวง และช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถศึกษาลักษณะของดาวเคราะห์เหล่านี้ได้ ในการสำรวจอวกาศ ความล้มเหลวเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ทุกความล้มเหลวเป็นการเรียนรู้และพัฒนาเพื่อทำให้เทคโนโลยีดีขึ้น ตัวอย่างเช่น การสูญหายของยานอวกาศ Beagle 2 ที่ถูกส่งไปสำรวจดาวอังคารในปี 2003 และไม่สามารถสื่อสารได้หลังจากลงจอด หรือเหตุการณ์ระเบิดของยานอวกาศ Challenger ในปี 1986 ที่ทำให้มีการพัฒนาและปรับปรุงมาตรฐานความปลอดภัยในภารกิจอวกาศต่อมา ในอนาคต การสำรวจอวกาศจะมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ ที่ช่วยให้การสำรวจอวกาศเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าในอนาคตเราจะสามารถสร้างฐานถาวรบนดาวอังคารและสำรวจดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะได้มากขึ้น การสำรวจอวกาศจะไม่เพียงแต่ช่วยให้เราเข้าใจจักรวาลได้มากขึ้น แต่ยังเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนามนุษยชาติในอนาคต อย่าลืมกดไลค์ ติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข้อมูลน่าสนใจจากเรา และถ้ามีความคิดเห็นหรือคำถามเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ